ครับ สวัสดีครับ บอนไซนำทางคลิปนี้ห่างหายไปนาน <laughs> นานมากนะครับ ประมาณสามเดือนครับ จากที่หนึ่งคือตัวเองไม่สบายด้วย หลังจากนั้นก็ เหตุการณ์สู้รบกันนะครับ ระหว่างเรากับกัมพูชา นะครับทำให้เลื่อนการถ่ายทำไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติทั้งร่างกายทั้งสิ่งที่เขาสู้รบกันอยู่ นะครับ ก็ วันนี้ดูซิว่าจะได้ไปไหนกันบ้างนะครับ ก็กลับมาครับบอนไซนำทางเดี๋ยวลองดูครับติดตามไปครับ
สวัสดีครับ บอนไซนำทางเทปนี้หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ มาพร้อมกับเสียงหมาเห่าเสียงเลื่อยยนต์ นะครับ ก็ เอ่อเราเริ่มประเดิมเทปใหม่กันด้วย วัดแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อวัดธรรมาภิมุข ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด นะครับ ผมก็มีโอกาสได้เจอกับพระอาจารย์ นะครับ แล้วได้ได้พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยน วิธีการต่างๆนานาแล้วก็เริ่มได้เข้ามาเห็นตั้งแต่พระอาจารย์ได้เริ่มเริ่มเริ่มทำ นะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการ เล่นบอนไซแล้วก็วิธีการปลูกเลี้ยงบอนไซนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันนะครับ อ่า นะครับ มีไม้หลากหลายนะครับ อันนี้ผมมองไม่ออกเอมว่าน่าจะเป็นเอม เกมนะครับเอม ข่อยครับข่อยเนี่ยผมผมชอบนะ ต้นต้นเขาเองเขามีความขาวนะทำใจเสียงหมาหน่อยนะครับ มาอยู่ในวัด ต้นเขาเองเขามีมีสีต้นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีโมก มะขามมะขามต้นนี้ เท่าที่ผมเห็นลักษณะเนี้ย เขาผมไปเจอที่ราชบุรีเขาเรียกมะขามแปรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องถามพระอาจารย์ไม่แน่ใจเขาเรียกมะขามแปรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะใบเขาจะห้อยลงมานะครับ อ่าก็จะมีโมกมีหลากหลายนะไม้ที่เตรียมสร้างเยอะเลยนะครับ มีโมกมีหมากเล็กหมากน้อย มีตะโก นะครับ ตะโกรู้สึกจะเสียบ อ่าตะโกมีหลากหลายนะครับ ต่อไป น่าจะเป็นที่ที่มาท่องเที่ยวได้แล้วก็ดูแลศึกษาเกี่ยวกับ บอนไซได้ เนี่ยนะฮะมีการเตรียมการในการสร้างไม้อีก หลากหลายมาก โอ้โหสน เก่าแก่มากต้นนี้ โครงสร้างฉกาจฉกัน โอ้สวยเลยฮะสนต้นนี้ ครับมีมีเยอะนะครับมีการวางรูปแบบแล้วก็เท่าที่รู้พระอาจารย์ได้กำลังทดลองสร้างกระถางเอง กระถางอ่าเดี๋ยวเห็นแล้ว นะครับไม้ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ หลากหลายชนิดมาก อ่า เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นกระถาง กระถางที่พระอาจารย์สร้างเองทำเอง นะครับก็ ยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับผมว่าถ้าไว้เต็มๆนี่น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งของจังหวัดตราดได้เลย นะครับเพราะตราดเองไม่เคยมีแหล่งรวบรวมบอนไซที่ ที่ที่หลากหลายอะไรแบบนี้เหมือนกัน นะครับ อ่ะในนู้นยังมีเยอะนะครับ ยังมีเยอะแต่ว่าอีกสักระยะหนึ่งผมจะพาเข้ามาอัปเดตอีกทีหนึ่งผมว่าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก นะครับเพราะจากวันที่ผมเข้ามาที่มาเจอกับพระอาจารย์ครั้งสุดท้ายก็ไม่ไม่กี่เดือน เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์ท่านพระอาจารย์ถึงที่มาที่ไปว่า เหตุใดนะฮะถึงมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ครับตอนนี้ผมได้มา อยู่กับท่านพระอาจารย์แล้วนะครับ ก็ผมจะเรียกพระอาจารย์อยู่ตลอดเวลา <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวคงจะต้อง ถามพระอาจารย์ว่า เหตุผล นะฮะที่มาที่ไปยังไงถึงได้เริ่มรักหลงไหลแล้วก็เข้าถึง บอนไซมา มาเริ่มเริ่มเริ่มช้านะแต่มาเร็วมาก <laughs> เยอะมาก ครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังครับ
เจริญพร จากคำถามที่หมูได้ถามว่าทำไมถึงชอบรักงานบอนไซเนี่ยความจริงงานบอนไซเนี่ยเรา เรา มีความรักมีความชอบมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กๆแต่ว่า ด้วย ความ ยากจนเนาะ ด้วยราคามันแพงเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถจะเข้าถึงได้ดังนั้นก็ ไอความรักตอนตั้งแต่ตอนเป็นสมัยเด็กๆก็ มันก็ต้องต้องต้อง หายไป
ครับ
จนมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยได้ไปงานของสมเด็จพระวรรณรัตน์ที่วัด คีรีวิหาร
อืมวัดคีรี
แล้วเขาจัด ทำการฉลอง ศาลาแล้วก็บรรจุอัฐิของของท่านแล้วก็มีการจัดอีเวนต์แล้วเขาเอาต้นบอนไซเนี่ยมาตั้งแต่เป็นบอนไซ ปลอม เป็นบอนไซเทียม
อ๋อเป็นบอนไซเทียม
แต่ว่ามันสวยคือมันสามารถประดับเข้ากับงานต่างๆได้ก็เกิดใจรักขึ้นมา ดังนั้นก็ พอดีไปรู้จักกับผอ.น้อยเป็นผอ.โรงเรียน พริ้ว
ครับ
พริ้วที่ที่จันทบุรี
จันทบุรี
ก็เลยพอดีตอนนั้นที่วัดมีแขกก็เลยขอยืมขอยืมเข้ามาตั้ง ทีนี้พอยืมบ่อยๆมันก็เลย อ่าแล้วเขาก็เกรงใจแล้วก็ไปไปมาก็ ก็เลย ไอ้จะ จะจะแต่งของเขาก็ไม่กล้าอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา ตอนหลังก็เลยคิดว่าเราเราจะต้อง จะต้อง มีบอนไซเป็นของตัวเอง
เอเป็น
แล้วพอดีตอนนั้นน่ะก็เริ่มศึกษาจากคลิปวิดีโอต่างๆแล้วก็ได้เห็นของหมูบอนไซเนี่ย
ครับ
ได้ได้ลง YouTube ตรงนั้น
อยู่จังหวัดเดียวกัน
อ่าแล้วก็เลย ติดตามไปดู
ครับ
อ่าไปดูถึงว่ามันอยู่ที่ไหนในจังหวัดตราด
ถึงได้เจอกันตอนนั้น
ใช่
อ๋อ ครับ
ทีนี้ อ่า หลังนั้นก็ หาข้อมูลว่าในจังหวัดตราดของเราเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างเราก็พยายามดูจาก หลายๆที่เพื่อที่จะศึกษารูปแบบนะ
ครับ
นี่ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจนะเข้าใจ ความดีความ งามของของตัวบอนไซจึงเป็นเหตุให้เราเนี่ย เรียนรู้ได้ในระดับหนึ่ง
เร็วด้วย <laughs> เร็วด้วยครับ
นี่ข้อดีข้อดีของบอนไซเนี่ยก็คืออะไรหลายๆอย่างในวิชาการเกษตรมันจะมันมาบรรจุอยู่ในตัวบอนไซนี่หมดเลยนะ
รวม ครับ
ไม่ว่าการวางตำแหน่ง นะการดูหน้าไม้ การ รู้จักการเรื่องแสง เรื่องเงานะ นั้นจุดเริ่มต้นเนี่ย การทำบอนไซเนี่ยจะต้องรู้จักชนิดของไม้
ครับ
เมื่อรู้จักชนิดของไม้ปุ๊บว่าไม้แบบนี้เขาเป็นไม้ที่รูปทรงแบบไหน
ครับ
หลังนั้นก็จะต้องดูหน้าไม้ให้เป็น
ครับ
ถ้าดูหน้าไม้ไม่เป็นเนี่ย จบเลย
ไม่ได้
นะเมื่อดูหน้าไม้เป็นเราจะได้ กำหนดไอ้ว่าว่าควรจะได้รูปทรง
แบบ
แบบไหนนะ แล้ว มันถึงจะงานเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นน่ะถึงจะมีมิติ
ครับ
นะถึงจะมีมิติว่าอันไหนควรเป็นฉากหน้าฉากหลัง
ครับครับ
มีความลึกมีความทรงพุ่มของเขาเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับ
และ การ บอนไซนั้นมัน เป็นเรื่องของการวางแผนถึงอนาคต
ใช่ครับ
ว่าจะต้องให้จบยังไงจะต้องอาศัยองค์ความรู้
ครับ
จะต้องอาศัยครูบาอาจารย์
ครับ
จะต้องอาศัย การ อสอบถามจาก
แหล่ง
จากผู้รู้เนี่ย
แหล่งความรู้
แหล่งความรู้เนี่ยจะต้องจะต้อง พยายามอย่าอาย
ครับ
นะอย่าอายแล้วก็ต้องกล้าเสีย ตายอายต่างๆเหล่านี้นะ
มีมีอาจารย์
แล้วก็ การถูกตำหนิติเตียนเนี่ย
ครับ
อย่าอย่าไปอย่าไปโกรธถือว่าการถูก
ใช่
ติ
แนะนำแนะนำ
นะเป็นเป็นครู
ใช่
นะ ตรงนี้แหละจึงเป็นเหตุให้เราเนี่ยเป็นเหตุให้อาตมาเนี่ยได้ ได้ได้ได้
เข้ามาถึงเรื่องพวกนี้
ถึงพวกนี้นะครับก็ ก็โดยโดยประมาณอย่างนี้
ครับ ครับหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์พระอาจารย์มานะครับ ได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคลิปต่อไปสำหรับที่นี่อีกนะครับ เพราะที่นี่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วก็ได้ทราบปัญหาบางอย่างมาจากจากที่ผมเองก็เจอปัญหานี้มาเรื่องของกระถงกระถางนะครับ ซึ่งมันอยู่ราชบุรีไกลทุกหนักนะครับ หลายๆอย่างตอนนี้พระอาจารย์เริ่มทำกระถางเองแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขอเป็นคลิปต่อไปในการที่จะมาอัปเดตที่นี่แล้วก็พาไปดูวิธีการทำกระถางบอนไซด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปต่อเลยครับ ดูซิว่าจะไปไหนกันต่อดีวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่พักของเราที่จันทบุรีนะครับ ที่พลอยอิงดาวนะครับ ระหว่างเส้นทางจันทบุรีมาตราดนะครับ ตรงนี้คือไฟฟ้าที่ทำการไฟฟ้าเขาสมิงนะครับ จะมีที่เที่ยวใหม่ของจังหวัดตราดก็คืออ่าเนินดอกไม้นะครับ ก็น่าจะมีใหม่ๆเลยนะครับ ไม่นานนี้นะครับ ก็จะหลากหลายเหมือนกันนะครับ จังหวัดเราไม่เคยมีนะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ มีหลากหลายมากนะครับ ติดถนนเลยนะฮะผ่านมาเห็นเลยนะครับ ยาวขึ้นไปนู่นเลยนะฮะมีเป็นทุ่งดอกไม้เนินดอกไม้นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ มีร้านกาแฟด้วย มีร้านกาแฟด้วยนะครับใกล้ๆอันนู้นโซนดาวเรืองนะฮะดาวเรืองบานไม่รู้โรยหงอนไก่ขึ้นไปนู่นเลยนะครับ ค่อนข้างจะหลากหลายนะพังพวยหลากหลายสีเลยนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เวลามาจากจันทบุรีก่อนถึงตัวเมืองตราดไม่กี่โลนะฮะที่ใกล้ๆกับที่ทำการไฟฟ้าเขาสมิงนะครับ เนินดอกไม้ครับว่างๆแวะกันนะครับ บอนไซนำทางครับ สวัสดีครับบอนไซนำทางนะครับ ต่อจากเรื่องบอนไซนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเดตจากที่เรามาที่พลอยอิงดาว ที่สอยดาวโรงแรมของพี่ผมนะครับ อันนั้นน่าจะเป็น อี พี สาม นะครับ อันนี้เรามาถ่ายอัปเดตให้
นะครับ เราไปฟูจิจันมาแล้วเมื่อกี้ <laughs> เราไม่ได้ถ่าย ก็เอาไว้วันหลังนะครับ วันนี้ถ่ายที่พลอยอิงดาวก่อนนะครับ เราได้ห้องเดิมนะครับ ได้ห้องเดิมนู่นครับ น้องโควิดก็มานะครับ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนของตากล้องมาด้วยอีกหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ที่พลอยอิงดาววันนี้น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างน้อยๆเรือนนวดนะครับ ของพี่ต่อทำเสร็จแล้ว เรือนนวดไทยนะครับอ่านวดได้ทุกอย่างยกเว้นยกเว้นนวดในทางที่ไม่นั่นนะอันนี้เรือนนวดเรือนนวดไทยนะครับ เสร็จแล้วห้องพักนะครับ ห้องพักปรับปรุงใหม่แล้วด้วยนะครับ ใหม่แล้วด้วยนู่นครับอันนู้นซุ้มถั่วพูนะทางเข้าห้องเรา อันนี้ทางเข้าห้องเต้เต้ซุ้มพริกไทยอ่าซุ้มพริกไทยอุ้ยมีลูกด้วย
มีพริกไทยด้วย นี่นะครับมีพริกไทยด้วย อ่านะครับห้องปรับปรุงเยอะนะครับดูครับแต่งง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมครับผักปังครับ เย็นนี้ต้องเอาผัดน้ำมันหอยซะหน่อยแล้วนะครับผักปังนะครับ นะครับห้องพักมีการปรับปรุงสวยงามขึ้น นะครับรับ เตรียมรับ ฤดูท่องเที่ยวนี้นะครับ อากาศเริ่มดีนะครับนี่โอ้อันนี้ไอเดียดีนะครับไอเดียดีถ้าเราใส่ต้นไม้จริงก็จะดีกว่านี้ น่าสนใจนะน่าสนใจแต่งบ้าน ครับเดี๋ยวเราจะไปดูโซน ที่ทำปลูก ผักในเรือนแพด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปล่างดูกัน นี่ก็เป็นที่พักอีกโซนหนึ่งนะครับอันนี้เราเคยมาพักแล้วนะครับ อ่าอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกโซนหนึ่งดูนะครับข้างล่างข้างบนนู้นนะครับ ไปนู่นเลยนะครับที่พักมีหลายแบบมากนะครับในพลอยอิงดาว นะครับที่พัก หลากหลายมากเราก็มาพักหลายโซนแล้วด้วย นะครับ อันนี้อัปเดตจาก เมื่อก่อนเป็นที่ร้องเพลงเนาะแล้วไม่ได้ร้องเพลงแล้วตอนนี้ให้มะเขือเทศอยู่แทนแล้วก็ผัก ผักเคลนะครับที่เรากินข้าวเดี๋ยวเย็นนี้เรากินกัน นี่นะครับ ผักเคลมะเขือเทศนี่ นี่ของแท้ครับ นี่ของแท้ครับ นี่ฮะ ทุกอนูของพื้นที่เป็นประโยชน์หมด อ่ามะเขือเทศ อันนี้เดิมนี่เราอยู่ในเรือนแพนะครับเมื่อก่อนเป็นเรือนแพคาราโอเกะ ตอนนี้เป็นปลูกมะเขือเทศด้วยปลูกผักเคลปลูกถั่ว ค้าง ปลูก อะไรปลูกเลยโหแต่มะเขือเทศแค่ ว้าวดูสิครับ อ่าเดี๋ยวคืนนี้เราได้กินกับข้าวนั้นกัน ผักพวกนี้ครับ ของแท้อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูออร์แกนิกแบบจริงจังเลยนะครับ อ่าเข้ามาในนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกโรงเรือนนึงนะครับที่ทำผัก แต่ที่จริงผักสวยๆเดี๋ยวไปดูบนร้านนี่ก็เป็นผักอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ผักเคลนะครับอันนี้โรงเรือนที่กำลังจะเริ่มนะครับต้นเล็กต้นน้อย นี่นะฮะจากต้นน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกินอยู่บนร้านนั่นก็มีนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผัก ครับคราวก่อนที่เรามาถ่ายทำนะครับ อี พี ที่สามนี่เรือนนี้ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เรือนนวดพร้อมแล้วนะครับ เรือนนวดพร้อมแล้วมีนวดไทยนวดเท้านวดน้ำมันนวดประคบครับทุกอย่าง นะครับครบแล้วนะครับแล้วเรือนนวดเสร็จแล้วสวยงามสมบูรณ์พร้อมให้บริการแล้วนะครับ เรือนนวดของพลอยอิงดาวโอ้ สวยงามร่มรื่น สวยครับสวยสวยสวย โอ้โห อ่าคราวนี้ก็ ที่ต่อเราก็มีขวัญใจของเด็กๆนะครับ แพะ หรือแกะแพะ แพะพันธุ์ปิกนี่ นี่นะครับ โอ้โหเด็กๆชอบนะครับ มีแล้วมาก่อนเรามามีแต่กรง ตอนนี้มีแพะให้เด็กๆให้อาหารแล้วโอ้ยร้อง <laughs> น่ารักมาก โอ้หลายสีครับมีเยอะเลย โอ้แอะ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  แอะแอะแอะ อ่ามีแพะด้วยนะครับให้เด็กเล่น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแลอาหารกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าสู่มื้ออาหารเย็นเลยอ่ะทีนี้ว่ากันเรื่องอาหารนะครับเมนู ยังหลากหลายเยอะแยะมากมายมหาศาลเหมือนเดิมแล้วก็สายเนื้อเหมือนเดิมนะครับสายเนื้อสาย เนี่ยนะฮะเนื้อทั้งหลายนะครับสายเนื้อแล้วก็หลากหลายมากอาหารแล้วก็มีหมูชมวงด้วยของดีจังหวัดจันทบุรี นะครับเดี๋ยวเย็นนี้เรามาลองดูกันว่า อาหารเราจะมีอะไรยังไงมั่งนะครับลองดูมื้อเย็นครับ เราบอกแล้วของเราเน้นกินครับทีนี้เป็นผักที่บนเรือนอาหารพลอยอิงดาวเลยนะครับข้างบนเรือนอาหารเลยนะครับนี่ครับคะน้าฮ่องกงครับ นี่ครับมีดอกด้วย และอร่อยมากนะครับ อร่อยมากเย็นนี้เลยเย็นนี้แน่ๆครับไม่พลาด บนนี้เลยมีผักอยู่บนนี้ด้วย นะอันนี้คะน้าฮ่องกงครับเน้นๆเลยครับบนนี้เลยครับ เย็นนี้เด็ดและผัดเลยครับ ลองดูครับพลอยอิงดาวครับ อ่ะเช็คอินเลยครับ พลอยอิงดาวโป่งน้ำร้อนครับ นะครับ เย็นนี้ว่ากันเรื่องอาหารบนนี้เลยเอ๊ะอาหารเราไปกินที่ห้องดีกว่าเพราะเรากินเยอะ เย็นนี้เลยนะครับพลอยอิงดาวเช็คอินครับ
ครับเมนูของพลอยอิงดาววันนี้นะครับก็ อันนี้เราเคยเจอแล้ว นะสตอกุ้งยักษ์นะครับ ตอนนี้มี สเต็กไก่ ด้วยและอันนี้ไก่ ลมควันครับเมนูใหม่ครับนำเสนอมาวันนี้ แล้วก็มีปลากระพงตัวนิดเดียวครับทอดน้ำปลาครับ นะครับแล้วเดี๋ยวยังมีอย่างอื่นอีกครับเนี่ยแหละครับเมนูของพลอยอิงดาว ที่เรามาถ่ายอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้ห้าธันวาวันพ่อครับ อันนี้หมูมะนาวครับแต่ไฮไลท์อยู่ที่ คะน้าที่เราไปถ่ายกันมา นี่ครับ คะน้าบนร้านอาหาร พร้อมกับหมูมะนาว อ่าอันนี้ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้สั่ง เพราะเราไม่เห็นอันนี้คะน้าฮ่องกงนะครับที่เราเห็นอยู่บนร้าน นี่ครับ อ่า ไฮไลท์ครับ